นวนิยาย ผจญภัยทุ่งกุลาร้องไห้ บทประพันธ์โดยคำพูน บุญทวี ตอนที่10งูเหลือม วิดปลา ตอนที่ 10.1 กินข้าวอิ่มหมีพีมันแล้ว พ่อใหญ่หลายชื่อจึงบอกว่า ไปช่วยกันตำข้าวเปลือกไว้นึ่งกินมื้อเย็นต่อไป จะตำไว้ได้มากสักเท่าไหร่ก็ได้ ส่วนตัวแกเอง ต่อไปนี้จะกินข้าวมื้อเดียวเหมือนเคยปฏิบัติ เหตุกินข้าวเย็นด้วยกันวันก่อน เพราะดีใจและให้เกียรติที่มีเพื่อนต่างถิ่นมาหา ถ้าจะกินวันละสองมื้อก็ไม่เป็นไร แต่มักทำให้ท้องอืด เกิดความขี้เกียจง่วงเหงาหาวนอน เวลานั่งวิปัสสนาจิตใจไม่สงบ การปฏิบัติตนแบบที่ว่าสละได้หลายอย่าง ภูกับแสงฟ้าทำหน้าที่ตำ ผลัดกันยกสากขึ้นตำคนละทีอย่างช้าๆ ส่วนหินเป็นคนใช้ไม้คนให้ข้าวเปลือกขึ้นมาถูกสาก พอเปลือกข้าวแต่ละครกเหลือครึ่งหนึ่ง จึงตักออกใส่กระบุง หินเป็นคนตักใส่กระด้งผัดให้เปลือกข้าวปลิวออก แล้วทำการฝัดต่อตำอีกทีหนึ่ง การตำข้าวครั้งที่สองเรียกว่าซ้อมข้าว ที่เรียกกันว่าข้าวซ้อมมือ ส่วนสากซ้อมมือเป็นสากหัวป้าน ไม่แหลมเหมือนสากตำข้าวครั้งแรก ต่อมาหินแสงฟ้าทำท่าเมื่อยแขนจึงเปลี่ยนให้ผัดข้าวแทนพลางพูดว่า เมื่อเริ่มซ้อมข้าวครกแรกพ่อใหญ่มาบอกว่า เฮ้ย ไอ้หมีควายตัวนั้นมันมาก่อนกำหนดแล้ว สงสัยมีคนไปเล่าให้มันฟัง ทั้งสามมองไปเห็นหมีควายตัวใหญ่เดินงุ่มง่ามงุ่มง่ามตรงมา จึงวิ่งไปอยู่ในกระท่อมอย่างรวดเร็ว ครู่ใหญ่พ่อใหญ่พูดไปว่า ไม่ต้องกลัวมันหรอก เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกันในฐานะเพื่อนร่วมป่าเดียวกัน หมีควายตัวนี้เรียกชื่อมันว่าไอ้อกขาว เพราะมันมี มัน อายุมันสัก7 ปี เป็นหัวหน้าหมีควาย ในป่านี้ ทั้งสามแข็งใจ เดินไปด้วยใจระทึก พ่อใหญ่บอกชื่อเด็กทั้งสามทีละคน ไอ้อกขาวก็พนมมือไหว้ทุกที ทั้งสามสังเกตดูไอ้อกขาว รู้ว่าในสายตาของมันแสดงความเป็นมิตร จึงพูดขึ้นว่า ดีใจหลายที่ได้รู้จัก ตั้งแต่เดินป่ามาเพิ่งเห็นหมีแสนดี อยู่ในป่านี้ แสงฟ้าพูดทีหลังว่า ขอฝากตัวด้วยเด้อ น้องหมีเอ้ย พวกเราหลงทางมาจะมาขอพักอยู่กับพ่อใหญ่หลายวันอยู่ ไอ้อกขาวพยักหน้ารับรู้ เดินย้ายสะโพกไปที่ครกยืนสองขา จับสากด้วยสองมือตำข้าวเสียงดัง ฉึก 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 พ่อใหญ่พูดขึ้นว่า พยายามทำความสนิทสนมมันไว้ไม่เสียหาย มันจะพากันเดินทางจากที่นี่ จะให้มันไปเป็นเพื่อน ไปสัก 4-5 คืนจึงให้มันกลับมา บางทีมันเกิดรักพวกสู อาจจะไปส่งถึงที่พระฤาษีจำศีลอยู่ก็ได้ มันขี้หงุดหงิดโมโหใจน้อยหรือไม่ หินถาม แกตอบว่า มันใจเย็นกว่าหมีทุกตัวนะ ข้าอบรมสั่งสอนมันมา ยังไม่เคยเห็นมันหน้าบูดเลย ในโลกมนุษย์ใบนี้เหมือนจะมีหมีในป่านี้เท่านั้นที่ฟัง ภาษาคนได้ ชาติก่อนมันอาจเป็นคนที่จมอยู่ใต้บาดาล เกิดมาชดใช้กรรมที่มันทำไว้ เช่นมันปล่อยคนหรือสัตว์เลี้ยงให้อดข้าวอดน้ำ มันจึงถูกสาปให้เกิดมาเป็นหมี กินแต่ผลไม้อย่างนี้ ภูดีใจและคนอัศจรรย์ใจจนลืมตัวกลัวตาย ชวนเพื่อนไปในไร่ เอากล้วยน้ำว้าสุก2 หวี กับมะละกอกำลังห่ามมาวางไว้ตะกร้าใส่ใกล้หมีพร้อมพูดว่า ไม่มีสิ่งใดมอบให้เพื่อน จึงเอากล้วยกับมะละกอให้ หมีร้องฮ่า ทีหนึ่งด้วยสายตายินดี แล้วกุมสากตำข้าวยกขึ้นตำฉึกฉึก พ่อใหญ่ยืนคุมอยู่ใกล้พูดว่า กล้วยป่าและมะละกอสุกไม่ค่อยมี เพราะหมีมันกัด ต้นให้ล้มลงจึงจะได้กิน มันปีนป่ายต้นกล้วยและมะละกอไม่ได้จึงทำอย่างว่า ส่วนลูกระกำที่มันชอบกินที่สุดนั้น ส่วนมากเป็นต้น ต่ำเตี้ย พวงมันห้อยลงมาเกือบถึงดิน หมีจึงปลิดกินได้สะดวก บางตัวมันโลภมากก็กัดหมดทั้งพวงไปเก็บไว้ที่บ้านของมัน หมีมีบ้านด้วย แสงฟ้าสงสัย พ่อใหญ่อธิบายว่า มันไม่สามารถปลูกเรือนได้หรอก มันมักอยู่ในโพรงไม้ต้นใหญ่ หรือในถ้ำ ใต้โคนต้นไม้ ตำข้าวเสร็จจะพาไปดูจะได้ทักทายปราศัยพลเมืองหมีให้สนุก หมีซ้อมข้าวเสร็จครกที่สาม พ่อใหญ่จึงใช้ให้หยุด พอแล้วเจ้าอกขาวเอ้ย เอาของกินไปฝากน้องๆหรือคู่รักมึงซะ หมียื่นสากให้แสงฟ้ารับ เดินไปจับ กล้วยกับมะละกอขึ้นอุ้มผงกหัวให้สามหนุ่มน้อย แล้วเดินย้ายสะโพกจากไป ภูถามแสงฟ้าขึ้นว่า ไปอยู่กับหมีดีไหม ส่วนเรากับหินจะเดินหน้าต่อไป คำตอบของแสงฟ้าคือ กำหมัดขวาแน่นไม่มีรูซัดตึงเข้าไปจมูกภูจนผงะ กูรักเสี่ยวจนหมดหัวใจจะไล่กูไปอยู่กับหมีละเหรอ ภูก็ตอบด้วยหมัด ไม่สวมนวมเหมือนกันแหละ ผลเข้าชกที่ใบหน้าแสงฟ้าหมัดหนึ่งสุดแรงเกิด แล้วฉากการต่อสู้ระหว่างเด็กน้อยแดนเถื่อนก็เกิดขึ้นในบัดนั้น พ่อใหญ่ ขี้หมาจ่อก็ผลักหินเข้าไปห้ามหินพูดว่า ให้มันต่อยกันจนหมดแรงเดี๋ยวมันจะกอดคอกันเองแหละ แล้วตบมือพลางเชียร์ขึ้นว่า ต่อยให้แรงๆสิโว้ย ว่าแต่อย่าแตะ เตะพามาและกัดใบหูเฮ้ยไอ้แสงฟ้าเสียท่านอนหงายตีนชี้ฟ้าแล้ว ไอ้ภูอย่าบีบคอมันนะเว้ย <laughs> พ่อใหญ่สาวเท้าเข้าไปลากมือภูลุกขึ้นยืน แสงฟ้าใช้สองมือ ยันพื้นลุกยืนด้วยน้ำตานองหน้าพ่อใหญ่พูดว่าเสมอกัน เลิกโกรธแค้นกันได้แล้วอารมณ์ชั่ววูบของคนมันก็เป็นอย่างนี้แหละ แสงฟ้าสืบเท้ากอดคอภูหัวเราะแหะแหะพลางพูดว่า พ่อใหญ่งูเคยสอนว่าจะทำอันใดให้ นับ ถึง10เสียก่อนแสงฟ้าก็บอกว่า ลืมไปเสียวเอ้ย แล้วยกมือปาดน้ำตาที่ไหลลงอาบแก้ม ต่อจากนั้นจึงชวนกันตำข้าว และ ผัดจนหมด6ครก ตักใส่กระบุง2ใบแบกไปเก็บไว้ในครัวไฟใกล้กระท่อม จากนั้นพ่อใหญ่ขี้หมาจอกชวนทั้งสามไปเยี่ยมพลเมืองหมี ที่แกบอก ไปตามทางเดินสายเก่าของพ่อใหญ่สัก509จึงเห็นลำธารสายหนึ่งไหลลงไปทางใต้เสียงดังซาซาซา มีเสียงวิดปลาอยู่ในป่าซ้ายมือจึงกระซิบกันว่า คนมาจากไหนกันเนาะวิดปลาอยู่ที่นั่น คนหรือผี ต้องระวังกันหน่อย แสงฟ้าพูดเสียงสั่น สงสัยเป็นพวกหมีวิดปลาก็ไม่รู้ ภูบอก ย่องไปเหมือนแมวจ้องตะครุบหนู ไม่นานทั้งสามก็พากันยืนจังงัง งูเหลือมใหญ่สองตัววิดน้ำในบ่อหนึ่ง กว้างยาวสัก3 วา หัวงูเหลือมพันต้นไม้ ขอบบ่อน้ำ ส่วนหางของมันพันกับต้นไม้อีกฟากหนึ่ง มันไกวตัวเหมือนไกวเปลงในน้ำสลับกัน มีเสียงน้ำในบ่อตกลงขอบบ่อช้าๆ อย่าหายใจแรง อย่าพูดกัน งูเหลือมกำลังช่วยกันวิดปลาในบ่อนั่น พ่อใหญ่พูดเสียงเบาแผ่ว มันวิดทำไม แสงฟ้าถามเบาๆ ก็มันอยากกินปลานั่นแหละ มันวิดน้ำแห้งแล้วมันจึงลงไปบ่อแล้วกินปลาอย่างสนุก พ่อใหญ่เคยเห็นบ่อยไหม นานๆเห็นทีหนึ่ง แต่ส่วนมากมันวิดปลาตอนหน้าแล้งอย่างนี้ พากันจ้องดูให้ดี ยืนซุ่มอยู่จนขาชา เล่งูเหลือมหยุดวิดน้ำ อึดใจต่อมาตัวหนึ่งก็โหนตัวลงไปในบ่อเสียงดังตูม อีกตัวหนึ่งคลายตัวจากต้นไม้ ชูหัวขึ้นสูงพลางส่ายจมูกเหมือนได้กลิ่นผิดสังเกต พ่อใหญ่ถอยหลังกรูดกรูดแล้วเดินกลับ ทั้งสามจึงสาวเท้าตามถามว่าหนีทำไม กลัวงูเหลือมไล่ขบใช่ไหม เขาว่างูเหลือมไม่มีพิษนี่นา พ่อใหญ่พูดเสียงกลัวหัวเราะ ปล่อยให้มันกินตามสบาย ถ้ามันรู้ว่ามีคนมันจะเลื้อยหนีไป มันคงช่วยกันวิดน้ำตั้งแต่เมื่อวาน ถ้ามันไม่หิวโหยคงไม่วิดอยู่ถึงวันนี้หรอก มันไม่มีเครื่องมือช่วยวิดเหมือนคนเรา มันก็ใช้ลำตัวช่วยอย่างเห็นนั่นแหละ พ่อใหญ่พูดเท่านั้นฟ้าก็ร้องครืนครืนครืนแล้วแลบแปลบปราบน่ากลัวนัก ลมแรงกรรโชกมาช่วงหนึ่งก็มีฝนเทลงมาเสียอีก พากันไปนั่งในกระท่อมกอดเข่าคอยให้ฝนหยุด แต่ฝนไม่มีทางจะหยุด หินพูดขึ้นว่า3 วันก่อนภูทายว่าฝนจะตกหนักใน10 วันข้างหน้า ช่างแม่นเสียจริง แกถามภูว่ามีหูทิพย์หรือหยั่งรู้ดินฟ้าอากาศเชียวหรือ ภูตอบว่า เห็นมดดำขนไข่จึงทายไว้อย่างนั้น เนื่องจากว่าเคยเห็นมดขนไข่ไปไว้ที่อื่นแล้วฝนก็ตกลงมาจริงๆ พ่อใหญ่พูดว่าถูกแล้ว คนจะรู้ดินฟ้าอากาศล่วงหน้าได้ต้องเป็นคนเคยเห็นมาก่อน ว่าแต่ว่าเย็นวันนี้จะกินข้าวกับอะไร ส่วนแกนั้นกินแต่ผลไม้ก็อยู่ได้สบายดี แสงฟ้าพูดว่า กินน้ำต้มปลาร้ากับยอดผักก็ได้ ปลาร้าที่พ่อใหญ่ทำไว้ในไห พอตักทำกินได้แล้ว สงสารแต่สัตว์ป่วยที่อยู่ในกรง พ่อใหญ่บอกว่าไม่ต้องห่วงมันหรอก ธรรมชาติสอนให้มันอดทนและอดทน มันกินแต่น้ำมันก็อยู่รอดไป3 วัน ครั้งหนึ่งแกป่วย เป็นไข้นอนซมอยู่3 วัน ลุกขึ้นมาเห็นพวกมันหอบหมักสีดากับกล้วยมาให้ มันก็มีหัวใจมีความคิด มองคนรู้ว่าในสายตาของคนมีเมตตากับมัน มันจึงยอมเป็นมิตรกับคนนั้น ยกเว้นงูจงอาง หินว่าแล้วหัวเราะเบาๆ ฝนตกติดต่อกันทั้งคืน กว่าจะซาเป็นฟองฝอยเมื่อยามเช้ามาถึง ถึงฝนไม่ขาดเม็ด ท้องไส้ของสี่ชีวิตก็ต้องร้องขอของกิน ทั้งสามพากันแก้ผ้าไปจับอึ่งและกบตัวโตมาย่างไฟ ไปสุ่มปลาริมลำธาร กำลังเริงร่าใส่ข้องใบใหญ่ ปลากดปลาแขยงปลาช่อนและปลาหมอล้วนตัวอ้วนพีทั้งนั้น จัดการผ่าพุงเอาขี้ไส้ออก วางลงบนตะแกรงไม้ไผ่บนกองไฟเสียงดังฉู่ฉี่ฉู่ฉี่ ผู้ใดหนาวเย็นก็นั่งผิงไฟอยู่ใต้เพิงให้ตัวอุ่นจึงออกไปหาปลามาอีก เป็นอันว่าอาหารมื้อเช้านี้เป็นปลาย่างกับพริกปลาร้า ส่วนพวกหมีคนหมีควายนั้นเงียบกริบไม่มีเสียงร้องสักแอะ ฝนขาดเม็ดท้องฟ้าโปร่งใสก็เป็นยามเที่ยงวันพอดี เลือกปลากบและอึ่งอ่างตัวจวนสุกไปผึ่งแดดอุตลุด ส่วนปลาช่อนและปลากดเอือบเกลือไว้ปิ้งไฟและตากแดดเป็นปลาเค็ม มัวสารวนอยู่แต่ของกินก็ตกเข้ายามบ่ายแก่พอดี นึ่งข้าวเหนียวทำกับเสร็จ ดวงตะวันตะลาลับโลกไปอีกวาระหนึ่ง สามหนุ่มน้อยจึงนั่งล้อมวงกินเสียงจุ๊บจับจุ๊บจับ พ่อใหญ่นั่งใกล้ๆพูดขึ้นว่า เกลือที่เก็บไว้ในกระบอกไม้ไผ่เหลือเพียงน้อยนิด ถ้าหมดจะทำอย่างไร ปลาแดกมีอยู่3ไหกินไปได้3 ปี เห็นบอก พ่อใหญ่พยักคอและพูดว่าคนโบราณเคยบอกไว้ว่า คนเป็นโรคคอโตคอบวมหรือคอพอกเพราะขาดธาตุเกลือ ถ้าขาดธาตุเกลือถึง3 ปีจะเป็นโรคคอพอกกัน และถ้าอยากได้เกลือมาตุนไว้ต้องไปตอนใต้ของทุ่งแห่งนี้ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก จะมีดินปนเกลืออยู่หลายไร่ไปต้มกันอยู่3 วัน 3 คืนก็ได้เกลือมามากมาย พ่อใหญ่ไปต้มเกลือมาแล้วเหรอ ภูถาม เออ มีเครื่องมือต้มเกลือเก่าแก่ทิ้งไว้ที่นั่น ข้านอนอยู่3 วัน 3 คืนเลยแหละ ตอนนั้นพ่อใหญ่ชวนพวกไอ้หมีไปช่วยไหม หินถาม ข้าไปคนเดียว หาบมาคนเดียว มาถึงกลางป่าจึงตะโกนเรียกหมีไปหาบช่วย ข้าเดินไปจากที่นี่ไปนานไหม ออกเดินแต่เช้าไปถึงเที่ยงวันพอดี ทั้งทนทั้งอึด ภูยอพ่อใหญ่ กลางคืนนอนที่ใด หินถาม ข้างกองไฟชายป่าสิ บางคืนนอนบนต้นไม้